ฮะมึงคิดจะทำอะไร มึงมึงไม่ต้องมาได้โกงได้การอะไรฟ้าเลยเหี้ย สัตว์เด็ก อะไรก็ไม่รู้นะ อะไรก็ไม่รู้นะ ประสาทแดกไอ้เหี้ย มันไม่ น่ารำคาญ
เฮ้ย
มึงคิดจะทำอะไรอีกก่อน อะไร YouTube เป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกับว่ามีคนมาจารกรรมข้อมูลอะ
เออ กูก็เป็น เกิดข้อผิดพลาด
เหมือนกับว่าโดนโจรกรรมข้อมูลไปหมดเลยอะ
อืม อืม
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
มันเป็นที่ระบบของมัน
ระบบอะไรอะ
อ้าว มึงโทรไปถาม YouTube ดิ
แน่ใจเหรอ
กูก็เป็นในห่ากูเปิดดูไม่ได้เหมือนกัน